ราชมงคลพระนคร จัดพิธีเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หนึ่งร้อย ปี วันสิ้นพระชนม์ กรมหลวงชุมพร หมอพร หมอเทวดาโดยมีรองศาสตราจารย์สุภัทราโกศยกานนท์ ประธานกองทุนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์กสิเดช สุทธิวานิช รองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัย ผู้บริหาร ศิษย์เก่า บุคลากร นักศึกษา และผู้แทนหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมพิธีสงฆ์ ทอดผ้าบังสุกุล ถวายสังฆทาน จตุปัจจัยไทยธรรมและวางพวงมาลา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ ต่อด้วยการแสดงนาฏศิลป์ไทยเทิดพระเกียรติ โดยชมรมศิลปะการแสดง จากนั้นได้นำนักศึกษาทุนพระบารมีเสด็จพ่อ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย พร้อมชมนิทรรศการเรือนหมอพร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ได้รับความสนใจ อาทิ กิจกรรมสาธิตการนวดแผนไทย นิทรรศการเทิดพระเกียรติ กิจกรรมออกบูธรับบริจาคหนังสือ โครงการหนังสือเพื่อน้อง ปีสี่